ไนกี้ นิธิดลเกิดอาการชักหลังบริจาคเลือด เรียกว่าตั้งใจจะไปเป็นผู้ให้ชีวิตครับแต่กลายเป็นว่าถูกช่วยชีวิตซะงั้นสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างไนกี้ นิธิดลครับที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้โพสต์ไอจีพร้อมกับระบุว่า วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆพยาบาลที่สภากาชาดไทยมากเลยครับ ระหว่างที่ผมตั้งใจจะไปบริจาคเลือด ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งเราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย ผมบริจาคเลือดเสร็จดันเกิดอาการชักเกร็งหน้ามืดเป็นลมหมดสติเลย พยาบาลก็ช่วยปลุกผมพอได้สติเรารู้สึกเจ็บลิ้นพี่เขาก็ให้เรานอนพักจนอาการดีขึ้นแล้วค่อยกลับบ้าน เราเองก็ตกใจมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทางสภากาชาดไทยมากๆเลยนะครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดี หลังโพสต์นี้ครับทำเอาหลายคนนั้นเข้าไปถามไทยไนกี้กันยกใหญ่ว่าเจ้าตัวเป็นอะไรพร้อมบอกเป็นห่วงอยากให้ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง และขอให้พระคุ้มครองไนกี้ด้วย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ